นะฮะ การรั่วไหลของทรัพย์สินต่างๆของเงินของทุนนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องภายในองค์การ นะฮะเพราะฉะนั้น นอกจากที่ทำทางด้าน fraud แล้วเนี่ยนะครับก็ยังทำในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านการออกรายงานทางด้านการเงินนะครับ financial reporting นะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการศึกษาเคสต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ ดำเนินธุรกิจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรครับ และเกี่ยวข้อง ethics นะครับ ethics คือจริยธรรม นะโคโซเนี่ยก็ดูแลเรื่องเรื่องจริยธรรมด้วยนะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นหลักเกณฑ์หลักการนะครับเป็นระเบียบต่างๆเอาไปใช้ทั่วโลกเป็นสากล นะครับเป็นสากลก็คือถ้าเมื่อแล้วเป็นที่ยอมรับด้วยนะครับนะครับโคโซเนี่ยนะครับ นะครับ เป็นที่ยอมรับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราใช้หลักการการควบคุมภายในของโคโซก็จะเป็นการเข้าใจอดีแล้วว่าเป็นที่ยอมรับสากลทั่วไปเช่นเดียวกับเราใช้มาตรฐานการควบคุมภายนอกจาก ไอ เอส โอ ถูกไหมฮะเรา ไอ เอส โอ มาใช้ ก็จะได้รับการรับรองนะฮะยอมรับทั่วไปว่าหลักการนะฮะหลักการของโคโซนั้นเป็นหลักการที่ดีในการควบคุมภายในองค์การ นะซึ่งนอกจากทางด้านการเงินแล้วป้องกันการรั่วไหลใช่ไหมก็แล้วก็จะรวมไปถึงอะไรครับในเรื่องของการบริหารการจัดการในทุกๆด้านนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ การบริหารงานการดำเนินงานนะครับยอมรับแผ่ขยายออกไปนะโคโซเพิ่งเกิดขึ้นในปีหนึ่งเก้าแปดห้าเพราะฉะนั้นการควบคุมภายในเนี่ยก็จะขยายนะครับ ปัจจุบัน นะครับ ตามหลักการของโคโซเนี่ยนะครับ นะครับ ครอบคลุมนะครับ การจัดการ ทุกด้าน ทุกด้านเลยนะครับนักศึกษามันแรกเริ่มจากการควบคุมด้านการเงินการบัญชีป้องกันการรั่วไหลต่างๆการคอร์รัปชันต่างๆนะครับการสูญเสีย ปัจจุบันหลักการโคโซก็คุมไปทุกหน้าที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายการผลิตนะครับการทรัพยากรมนุษย์นะฮะ ทางด้าน ไอ ที สารสนเทศเทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวในบทที่สิบสี่นะเดี๋ยวหลังช่วงเบรกอาจารย์ สรุป ครอบคลุมการจัดการด้านใดบ้างนะครับในเรื่องของหลักการของโคโซเพราะฉะนั้นเราพบว่าเราใช้หลักการโคโซปุ๊บก็จะที่ยอมรับนะฮะนักศึกษาสามารถเข้าไปนะครับดูในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ โคโซ ดอท org นะฮะ โคโซ ดอท org แล้วจะมี guidance คือ guideline นะครับ แนวทางนะครับในการดำเนินงานครบถ้วนนะฮะดาวน์โหลดได้นะครับทำการดาวน์โหลดได้นะแต่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษนะครับมันเอาไปใช้ จากคำตอบของจันทราเพื่อนๆท่านอื่นตอบผ่านแชทมาก็ได้ไหมครับอ่าเพื่อการประหยัดเวลานะ อ่าบอกป้องกันการรั่วไหลคอร์รัปชันนะครับ แต่อาจารย์อยากจะ ทุกคนก็จะมีความคิดเห็นหลายๆหลายๆด้านนะที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมภายในเราเห็นว่ามีความสำคัญนะครับ ค่ะแต่ที่ว่าถ้าองค์การขาดการจัดการจะทำให้หาคนรับผิดชอบหน้าที่แต่ละส่วนไม่ได้ความรับผิดชอบ ขาดบุคลากรได้ถูกต้องนะฮะเอาไปใช้นะเอาไปใช้นะ เอ่อมนต์ที่บอกว่า ถ้ามีการกำกับและการจัดการที่ดีก็จะส่งผลให้องค์กรไม่มีระบบระเบียบในการทำงานจะไม่ประสบความสำเร็จในการดำเนินเท่าที่ควรหรือไม่บรรลุเป้าหมายที่ต้องการนี่คือคำตอบ ถูกต้องครับผมนะ ปริ้นไว้นะ ไปทำข้อสอบ <laughs> นะครับ ที่ตอบมานี่ถูกต้องเลยนะครับนะถูกต้องนี่คือในความคิดเห็นของของนักศึกษาถูกไหมฮะอ่าทั้งที่บทเรียนยังยังไม่เห็นใช่ไหมครับ สักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ โอเคขอบคุณมากเลย โอ้โหขออนุญาตไม่สุภาพเลยแต่แต่ ไม่กล้าปิดโทรศัพท์โทรศัพท์เยอะเมื่อวานทั้งวันเลย เอาล่ะ นะเสียมารยาทนิดนึงนะอ่าขออนุญาต ตอบได้ดีทุกคนอ่าแล้วคุณพี่พระดอนล่ะตอบอะไร ตอบได้ทุกคน อ่า การเรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆ นะวิชาการที่ บางสาขาบางหัวข้อที่เราดูรู้สึกมันยาก นะมันยากในทางปฏิบัติในทางเรียนรู้ในในการทำความเข้าใจในเนื้อหา เพราะฉะนั้นการที่ทำสิ่งที่ยากให้เป็นสิ่งที่ง่ายเนี่ยเราต้องมาเริ่มปรับอะไรครับทัศนคติ ปรับความคิดเห็นความรู้ความเข้าใจอย่างการตอบคำถามแบบนี้พอนักศึกษาเข้าใจปุ๊บนะฮะเวลาดูเนื้อหาเนี่ยมันง่ายแหละ ราบรื่นหมดแหละนึกออกไหมฮะนะเป็นการปรับนะครับ ถูกต้องครับผมนะฮะเพราะฉะนั้น การที่เรามีการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะฮะ มีการควบคุมระบบภายในที่ดีมันส่งผลประโยชน์ต่อองค์กรอย่างมากเลยนะครับนะครับที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญนะครับ นะครับ คือ ลดโอกาส ความเสี่ยง ที่อาจเกิดขึ้น จากความผิดพลาด นะ ระบบการควบคุมภายในเนี่ยนะครับ ที่สำคัญคือลดโอกาสความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดความเสี่ยงอะไรครับ เกือบทุกประการเลยใช่ไหมฮะความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ ป้องกันอะไรครับเกิดป้องกันการรั่วไหลป้องกันการเกิดวิกฤตทางการเงินนะฮะป้องกันการล้มละลายถึงขั้นล้มละลายเลยนะครับของกิจการใหญ่ๆโดยเฉพาะกิจการใหญ่ๆนะฮะถ้ามีถ้ามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยล้มละลายได้เลยถูกไหมฮะป้องกัน การล้มละลายนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการควบคุม ภายในนะครับ ดังนั้น นะครับการควบคุมภายใน นะครับ จะเกี่ยวข้องนะครับ กับ อันที่หนึ่งนะครับ การประเมินความเสี่ยง อันที่สองคือการจัดกิจกรรม ควบคุม อ่ะ ดังนั้นการควบคุมภายในเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการประเมินความเสี่ยง ซึ่งการประเมินความเสี่ยงนั้นเนี่ยเราจะไปพูดในบทที่สิบสี่แนวปฏิบัตินะฮะเนื้อหาเนื้อหาในบทที่สิบสี่เนี่ยแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการควบคุมภายในนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการประเมินความเสี่ยงนะฮะการประเมินความเสี่ยงนักศึกษาอาจจะเรียนในเรื่องของการจัดการโครงการต่างๆนะฮะการประเมินความเสี่ยงมีประเภทอะไรบ้างนะ ความเสี่ยงก็จะเป็นระดับว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับส่งผลกระทบมากหรือส่งผลกระทบน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ประเมินความเสี่ยงว่าอยู่ในระดับใดแล้วเราก็จัดกิจกรรมนั้นในการควบคุม นะฮะการควบคุมนั้นก็มีอะไรครับมีทั้งการควบคุมแบบเชิงป้องกันนะเชิงป้องกันเชิง ปกป้องนะเชิงเชิงรุกหรือเชิงรับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือที่มาของ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การการควบคุมภายใน ที่สำคัญอย่างที่เราตอบมาว่านะครับ อ๋อใช่ถูกต้องครับนะครับเป็นเรื่องของ โอกาสเสี่ยงนะครับ risk นะครับ เราก็ต้องมีการประเมินทำการ risk assessment ใช่ประเมินความเสี่ยงนั้นนะครับแล้วก็ถ้าขาดการควบคุมส่งผลหมดใช่ทั้งคุณภาพนะครับส่งผลนะครับ ส่งผลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพสินค้านะภาพลักษณ์ชื่อเสียงขององค์การนะการบริหารกิจการภายในอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมภายในนั้นต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลกี่ฝ่ายฮะ ผู้บริหารถูกไหมฮะผู้บริหารนะฮะแล้วก็ผู้ปฏิบัติการในองค์การต้องร่วมกันนะฮะร่วมกันในการที่จะกำหนดนะครับในเรื่องของกิจกรรม ในเรื่องของการประเมินนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการให้ความร่วมมือนะครับในการในการดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบภายใน นะฮะอันนี้คือ